สวัสดีครับผม PrePlay นะวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างรถของ Jazz ปีสุดท้ายนะครับที่ผลิตหรือว่า City ตัวปัจจุบันครับ City 1000 Turbo นะครับผมในการใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดินให้ดูว่ามียังไงบ้าง ตัวนี้ครับก็คือ City ปี 2020 ก็คือรุ่นปัจจุบันนะครับ เป็นรุ่น RS ตัวนี้ก็คือตัว Jazz รุ่นท้ายที่ผลิตที่ไทยแล้วนะครับ ก็คือรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Jazz นะครับ ที่ผมจะเปรียบเทียบดูผมจะเปรียบเทียบคือการใช้งานว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างกับ 2 รุ่นนี้นะ อย่างแรกเลยผมจะให้ดูบริเวณรถรุ่นนี้ก่อนของ City นะครับวัสดุมันจะไม่ค่อยดี อันนี้ผมจะขอเปรียบเทียบแบบบ้านๆเลยนะครับ แบบพูดตามความเป็นจริงที่ผู้ใช้งานจริงๆนะครับ ผมใช้มาทั้ง 2 คันแล้ว วัสดุของ City ตัวนี้มันอาจจะน้ำหนักเบา แล้วมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากับตัว Jazz รุ่นตัวนั้นนะครับ นี่เลยครับ ตัวนั้นวัสดุ คือดีมากครับ อันนั้นคือดีจริงๆครับ ตัวนี้วัสดุมันอาจจะไม่สู้ เพราะว่าเครื่องนะครับ แต่ช่วงล่างครับพูดถึงช่วงล่างนะครับ ผมว่ารุ่นเนี้ยช่วงล่างคือ ดีมากเลยครับ ก็คือช่วงล่างมันจะนุ่มกว่าตัว City แต่การขนของเนี่ย ตัว Jazz คือขนของได้ดีมากเลยครับ ในการใช้งานมาดูนะครับ อันนี้ ตัวของ City นะครับ City นี่คือเป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับ ก็คือ 1,000 เทอร์โบคือเป็นอีโคคาร์ไม่ถึงกับ 1,500 ในส่วนในการเร่งแซงเนี่ยผมว่า City ตัวนี้เร่งแซงได้ดี แต่ในส่วนงานออก speed ครับผม speed ผมชอบของเจ้า Jazz ตัวสุดท้ายคือว่าที่ตัวที่ผลิตที่ไทยตัวสุดท้ายนั่นแหละ ตัวของ Jazz นะครับผมจะพูดว่าช่วงล่างมันอาจจะแข็งไม่สู้ของเจ้า City ก็ครับผมก็รุ่นปัจจุบันนั่นแหละครับผมมันต้องช่วงล่างดีอยู่แล้วนี่ครับ อันนี้คือภายนอกนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ อย่างเห็นได้ชัดกับเจ้า Jazz กับเจ้า City ปี 2020 นะมาดูนะครับ อันนี้คือตัวท็อปนะครับ อันนั้นคือตัว เริ่มต้นนะครับผม อันนี้ตัว RS ไม่ใช่ว่าท็อปสุดนะครับ เป็นตัว RS แต่ไม่ใช่ตัวไฮบริดนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ครับในปัจจุบันนี้ครับ ผมว่าถ้าเราออกรถสักคันเนี่ย ผมว่าแนะนำตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคามากกว่าครับ ตัวไหนเราชอบตัวไหนเราเอาไปขนของเนี้ย ถ้าขนของผมมองว่ายังไงก็แจ๊สกินขาดครับผมในการขนของ เบาะหลังนี่สามารถพับได้ ในส่วนกระจังหน้าหรือว่าไฟก็สามารถเปรียบเทียบบางสไตล์ บางคนก็อาจจะชอบตัว Jazz บางคนก็อาจจะชอบ City ตามสไตล์ของเขา ตัวของ City ครับจะเป็นแนวสปอร์ต ตัวของมันจะเป็นแนวแบบ ทรงสปอร์ตแบบแจมแบบขนแบบเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบ ขนของหรือว่าแบบประมาณแบบใช้งานแบบทั่วไปตามบ้านหรือว่าครอบครัวครับ จะเป็นรถครอบครัวประมาณอารมณ์นั้น เป็นสปอร์ตแจมแบบครอบครัวครับ มาดูนะครับ อันนี้ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย คล้ายๆกันครับ ไม่แตกต่างอะไรมาก แต่ตรงนี้ครับเสาตรงนี้มันจะแตกต่างกันปกตินะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ถ้าของเป็นของ Jazz นะ เห็นไหมครับ Jazz อยู่ตรงนี้ นี่แหละครับ ในส่วนสเปคนี่ผมไม่ขอพูดอะไรมากเพราะว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างๆกันไปตัวนี้ก็คือ เน้นๆครับเวลาออกตัวมันจะไม่ค่อย speed เท่ากับตัว Jazz มันอาจจะใช้หลักการคือถนอม พวกคันเร่งหรือว่าเกียร์ครับผมออกมาให้เรา แต่ถ้าตัว Jazz เนี่ย speed คือดีมากครับ Jazz คือเวลาผมเหยียบคันเร่งเนี่ยพุ่งแล้วครับผมแต่เวลาแซงอาจจะไม่สู้ของเจ้า City นะครับ นี่เลยครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูครับผม นี่เลยครับมาดู ในส่วนของภายในนะครับเดี๋ยวผมจะขอเปรียบเทียบภายในให้ดูเลยครับ นี่ครับอันนี้ภายในนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ภายในผมรู้สึกว่าภายในของเจ้า Jazz นะครับตัวล่าสุด มันจะกว้างมากเลยครับผมกว้างดีมากนี่เลยครับ เป็นตัวเริ่มต้นครับมันอาจจะไม่สปอร์ตเหมือนเจ้ากับเจ้า City นะครับผม แต่วัสดุนี้ผมชอบมากครับวัสดุคือดีมากครับของ Jazz นี่แหละครับ เรียบร้อยมาดูในส่วนของเจ้า City นะครับนี่เลยครับเห็นไหมครับ City ก็จะกว้างแต่มันอาจจะไม่กว้างเท่า Jazz เท่าไหร่นะครับผม นี่แหละครับห้องโดยสาร เลย นี่ครับ อันนี้ส่วนด้านหลังครับผมจะให้ดูเลยครับผม ถ้าในส่วนในการขับขี่ถ้าผมเลือกจริงๆนะครับ ถ้าเราณปีนี้นะถ้าเราไม่ได้ใช้ขนของยังไงก็ตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะแต่ถ้าตัวนี้ถ้าเราไม่อยากตกแต่งอะไรเพิ่มผมแนะนำว่าตัวนี้คือจบครับผม RS แต่ถ้าเราอยากใช้แบบงานบ้านๆง่ายๆตัวแรกของเรารถคันแรกของเราก็คือเอาแค่ตัวเริ่มต้นก็จบนะครับแต่เราก็มาเสียกับการแต่งเช่นเราใส่ล้อแม็กอะไรมันก็ เฉลี่ยแล้วมันก็เดิมๆครับเท่าเดิมเหมือนกันครับแต่บางคนอาจจะไม่ได้ใช้สิ่งของนี้พวกจอพวกล้อแม็กมันก็คุ้มค่าครับกับตัวเริ่มต้นของเจ้า City ในส่วนของการใช้ในการขนของ ผมชอบของเจ้านี่ครับถ้าเรามาขนของยังไงก็ Jazz กินขาดครับในเรื่องขนของ คือสามารถขนได้เยอะจริงๆครับพับเบาะลงเนี่ยผมว่าชอบมากในการขนแล้วเครื่องมัน 1,500 ครับเวลาเรา ไปขับขี่ที่ไหนมันก็แรงของมันอยู่แล้วครับอันนี้ผมขับมานานแล้วครับคือใช้งานจริงๆมันใช้งานได้อย่างดีเลยครับผมเฉลี่ยนะครับถ้าผมเอามาเลยรวมคันนี้ก็รวมแต่งก็เยอะอยู่ครับผมอันนี้ก็จบเลยครับไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มก็เดิมๆจากศูนย์เลยครับ เฉลี่ยมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากครับกับการที่ผมใช้อุปกรณ์ตกแต่งยังไงเพื่อนๆก็ไปลองเปรียบเทียบดูในส่วนในการ อัตราสิ้นเปลืองนะครับผมว่า Jazz เครื่อง 1,500 มันจะ สิ้นเปลืองน้ำมันกว่านิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้มากมายอะไรมากมายครับขับโดยประมาณผมขับไกลๆเฉลี่ยแล้วครับการกินน้ำมัน ตัว Jazz จะกินมากกว่าตัว City Turbo นะครับตัว City Turbo เนี่ยเครื่อง1,000เครื่องเล็กนะครับแล้วมันมีเทอร์โบช่วยอาจจะกินน้ำมันตอนเทอร์โบครับผมนี่แหละ นะครับ สำหรับการที่ผมเร่ง speed ครับ0ถึง100เนี่ยผมชอบตรงเจ้าเทอร์โบมากกว่ามันรู้สึกมันเหมือน smooth ครับมันไม่แบบ บืดไปอย่างเดียวมันรู้สึกแบบเบาๆให้เราไปเวลาเหยียบคันเร่งมันจะ smooth นะครับและช่วงล่างนี่ผมชอบมากในส่วนเร่งแซงหรือว่าการ0ถึง100มันอาจจะแรงอยู่ครับแต่บางทีผมเร่งแซงรถ10ล้อครับผมอันนี้ประสบการณ์จริง มันอาจจะมีแบบ มัน คล้ายๆว่าช่วงล่างของมันอาจจะไม่ได้แบบ smooth เท่าไหร่ครับแต่มันก็แรงของมันอยู่ครับใช้งานผมว่า สมบุกสมบันนี่ยังไงก็ Jazz ครับแต่ถ้าใช้งานในเมืองหรือว่าใช้งานตามถนนแบบเราไม่ได้สมบุกสมบันยังไงก็ City ครับคือจบแน่นอนครับ ทั้งคู่นะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจอันนี้ผู้ใช้งานจริงๆนะครับมารีวิวแล้วก็มาพูดให้ฟังนะครับสำหรับการใช้งานวันนี้ผมก็ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เดี๋ยวผมจะมีข่าวสารเกี่ยวกับรถแล้วก็มือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ไอทีทุกอย่างครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ